ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมช่างริทเนาะ วันนี้จะมาสรุปตัวงานนะครับ ตัวนี้เป็นงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับ จะเป็นโมเดลMacBook Pro A1502 นะครับ จะเป็นโมเดลปี 2015 นะครับผม ก็อาการที่มานะครับ จะเป็นอาการเปิดติดนะครับผมแต่ว่า ภาพเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นจอดำไฟแสงไม่ออกนะครับ ก็ในส่วนนี้ผมเจอในส่วนของ ชุดลายไฟที่อยู่บนเมนบอร์ดชื่อว่า LCD Enable นะครับ ที่มัน เป็นตัวสั่ง ออกจากคำสั่งไปที่ตัวเมนบอร์ดทำให้จ่าย ไฟมาที่ในลายไฟจอนะครับผม ตอนนี้มันเสียอยู่ทำให้ไฟเนี่ยมันไม่ออกและสัญญาณภาพไม่ติดนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิด เพิ่มแสงลดแสงได้ปกติครับผม ก็ ปุ่มคีย์บอร์ดใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ นี่ผมจะ test ให้ดูนะครับ เรื่องเสียงจะใช้งานได้ปกติเลยครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดติดปัญหานะครับ เกี่ยวกับ MacBook iMac หรือ notebook iPad iPhone นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ทางแฟนเพจแล้วก็ Line at Official นะครับ จะมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับผมก็สามารถสอบถามเบื้องต้นได้ครับ และถ้าตอนนี้ Smile IT Service มีทั้งหมด 8 สาขานะครับผมก็ ใครอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าแวะเวียนเข้าใช้งานบริการกันได้นะครับ หรือว่าอาจจะอยากรู้ว่าสาขาไหนอยู่ใกล้บ้านก็สามารถกดค้นหาได้ทั้ง ใน Google หรือว่าดูทางหน้าแฟนเพจเว็บไซต์ได้นะครับ จะมีชื่อเว็บไซต์ว่า smileitservice.com นะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับผมยังไงช่างริทขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างริทขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ